จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม สร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดจากผู้ขับรถไม่มีวินัย และไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ในวันนี้นางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ที่บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรี โดยมีหัวหน้า ตำรวจ ส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมทาสีทางข้ามทางม้าลาย สำหรับกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากผู้ขับรถไม่มีวินัย และไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร รวมถึงเป็นการแสดงศักยภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน และนักท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังได้ร่วมทาสีทางข้าม หรือทางม้าลาย และตีเส้นชะลอความเร็วบนถนนก่อนถึงทางข้าม พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันเดินข้ามทางม้าลาย เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่ได้เห็น และตระหนักถึงการขับขี่ชะลอความเร็ว และหยุดให้คนข้ามด้วย
กรรมในวันนี้ก็เป็นการรณรงค์นะคะ ตามนโยบายที่ทางศูนย์ความปลอดภัยทางถนนนะคะ ให้ทุกจังหวัดเนี่ยค่ะรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะทางข้ามเราคงทราบข่าวจากที่คุณหมอกระต่ายนะคะ จากเคสคุณหมอกระต่ายที่เมื่อวันที่ 21 ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็นนโยบายว่าทุกวันที่ 21 จะให้มีการรณรงค์กัน เพราะว่าการรณรงค์สร้างจิตสำนึกจะต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นว่าใช้วันที่ 21 ที่วันที่คุณหมอกระต่าย ข้ามถนนแล้วเสียชีวิตวันนั้นนะคะ ถ้าทุกคนจำได้เป็นเหมือนเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญว่าเราสูญเสียบุคลากรที่เรียกว่าทรงคุณค่านะคะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก ก็คือรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน เห็นความสำคัญว่าเมื่อใกล้ถึงทางข้ามทางแยกยังไงก็จะต้องลดความเร็วลง จริงๆกฎหมายเรามีอยู่แล้ว แต่ว่า กฎหมายมีการกำหนด แล้วแต่เพียงแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยค่ะ เราอาจจะ ลืมไปหรือย่อหย่อนหรือว่า จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็การจัดกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับการกระตุ้นสร้างการรับรู้แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ ให้เห็นถึงความสำคัญของบริเวณทางข้ามทางแยก
นิวส์24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน